สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน game GTA5 นั่นเอง ก็จะเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วนั่นเอง ก็ ไปลุยต่อกันเลย เดี๋ยวจะไป ชายหาดนั่นเอง ก็ เดี๋ยวซ้าย รถแรงท่อปืน ไปแล้ว โอเคตรงไป ขวา ไป แล้ว เอ้ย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  มีสาวด้วย ถอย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  นั่นไงเดินนู่นแล้ว โอ้ย สุดยอด น้องสาว น้องสาว ไปด้วยกันไหมน้องสาว น้องสาว เอาน้องสาวไปนู่นแล้ว น้องสาวอย่าเดินหนีดิ รถพี่บอกข้างหน้าว่างไปด้วยกันอย่าวิ่งหนี อย่าวิ่งจะวิ่งทำไมเนี่ย เอาวิ่งถอยนู่นอีก น้องสาว แค่คุยด้วยเฉยๆน้อง เอา น้องวิ่งลงมาชนรถพี่ทำไมเนี่ย เจ็บไหมนั่นน่ะเดี๋ยวพี่ส่งโรงพยาบาลไหม โอ้น้องวิ่งเดียวไม่เป็นไรน้องวิ่งไปเถอะพี่ไปละ โอเค โอเคเราไปชายหาดกันเลย เลี้ยวขวา ก็ตรงเลย โอ้ไฟแดงจอดหน่อย เฮ้ย เจ้าอ้วน อย่าคุยโทรศัพท์ขณะที่ข้ามถนนมัน ไม่ปลอดภัยก็ไม่ดีนะครับ คุยโทรศัพท์ขณะที่ข้ามถนน อย่าเป็นเยี่ยงอย่าง ปลอดภัยไว้ก่อนข้ามถนนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยโทรศัพท์นั่นเอง เอาไปละอ๋อเขียวนั่นเองไปเลย ค่อยๆต้องค่อยเลี้ยวรถ <coughs> โอ้โห เดี๋ยวนิดนึง โอ้ทางตัน แต่เราจะไป ไปทางซ้ายดีกว่าเนาะ ดูรถ ปีนปีน เฮ้ย ไปได้ไหมไปแล้วล่ะ ตรงนั้นไปได้ไหมครับ เอ้าแค่ถามนิดเดียว น้อง น้องอะ น้อง ขึ้นรถพี่ไหม เดี๋ยวพี่ไปส่ง ตรงหาด เธอก็ได้ น้องๆ ไปไหม โอ้ ไม่ไปกันเลย รถก็สวยไม่ยอมขึ้น เฮ้ นะ อย่านะ อย่านะ แค่บีบแตรเฉยอย่า คิดที่จะโทรหาตำรวจนะ อย่าหนี เอาหนีกันใหญ่เลย หลบไปพี่ เอา กระโดดทำไมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย หลบหน่อยครับ เอ้า วิ่งมาชนทำไมเนี่ย รถหวอมาแล้วมารับเลย ด่วน ถ้าจะเจ็บหนัก อ้าว ไม่เป็นไร โอเค วิ่งมาชนซะงั้น คนเราเนาะ ไปทางนี้ดีกว่า โอเค นั่นแหละ กำลังวิดพื้นอยู่เลย เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวโดน กำลังวิดพื้นอยู่เลย ค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยว แต่ค่อยเลี้ยว เดี๋ยวมันเห็น ค่อยๆเลี้ยว ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ผมแค่มากลับรถเฉยๆ รู้แล้ว จะทำอะไรดี ทุกคนดูนะครับ ถอยละ ถอยละ ถอยแล้ว จะไม่ทำให้เจ็บตัว แต่ อาจจะเจ็บใจ <laughs> ถอย ถอยนิดนึง ถอย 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 ตืด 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 นิดนึง นิดนึง โอเค พร้อมแล้ว เอานะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อ้าว โห ฝุ่นขโมง เดินเพ่นเลย โอเคเหลือพี่ แขนใหญ่ โอ้โหแล้วก็อีก3เอาใครก่อนดี เอาใครก่อนดี เอาใครก่อนดี เอาโอเค สามคนนี้ก่อนละกัน สามคนนี้ก่อนละกันเอาแล้ว เป็นไงล่ะโอ้โหแต่ละคน ถ้ามันตบมานี่สลบเลยนะเนี่ยแต่ละคนกล้ามใหญ่ๆโอเควิ่งอัพนั่นยังเหลือ พี่นั่นอีกคนนึง นั่น พี่ก็โดนเหมือนกันไม่ต้องกลัวพี่โดนแน่ๆ พี่โดนแน่ๆ พี่โดนแน่ๆนิดนึงนิดนึง อ๋อผมรถมันติดลมพี่ นั่นผมต้องไปก่อนละ เดี๋ยวจะก่อนที่จะโดน นั่นมาแล้ว ขออีกทีนะพี่ โอ้ย โทษทีพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนั่นตำรวจมาแล้ว นั่น ไปละ โอ้ ซิ่งไปเลยโอ้โหโอ้โหเกือบชนคนโอ้โห โอ้โห ดีนะไม่เหยียบใคร โอ้ย โอ้โหโอ้โหซิกแซกซิกแซกด้วย โอ้โหซิกซิกเอาชนล่มไปแล้วไม่มีคนดีนะ โอ้ย เกิด ก่อน ทำวงเวียนด้วย ตำรวจจะมาไหม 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 ซ้าย ไม่มี โอเคตำรวจน่าจะไม่มาละ ถ้ามาเราก็จะ เพ่นนั่นเอง นั่นแล้ววีบอมาแล้ว จะมาไหมเนี่ยอยู่ไหนอะ ถ้ามานะ เฮ้ยใช่ไหมนั่นน่ะไปดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า โอเคตำรวจไปแล้ว โอเค ไปแล้ว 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 เพ่นแล้ว โอเค ของดีกว่า ไปละ ไม่กลัวใครละ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ